ดีค่ะวันนี้นะคะจะมาแกะพัสดุกันใน ก็ขึ้นชื่อเราเลยนะคะแล้วก็ได้สั่งหน้ากากอะไรมานะคะนี่ แล้วเราขอแกะกันเลย คือแบบตอนนี้ตากล้องไปอยู่ดือ ตากล้องไม่อยู่ทุกวันเลย ช่วงนี้ตากล้องไปอะไร เขาเรียกว่าอะไร ตากล้อง ไปนู่น ไปเชียงใหม่ไปหาแม่ของตากล้อง เดี๋ยวเราถือก่อน เดี๋ยวเราขอไปตอนที่แกะกัน เสร็จกันเลยนะครับก็คือเมื่อกี้จะตัดก็แบบกลัวว่าทุกคนหาว่าเราโกหกอีกนะว่า เออพริกหวานพริกหวานโกหกไม่ได้ตัด จริงของปลอมหรือเปล่านะเราก็ตัดโชว์นะ เห็นไหมเนี่ย นี่ อืม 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 ก็จะขาดแล้วเนี่ย ทุกคน ดูดิทำไมมันแกะยากอย่างนี้ ที่หลังเราจะไม่ ไม่สั่งซื้อแล้วเดี๋ยวเราดูไปซื้อเองดีกว่า แกะเสร็จแล้วนะคะทุกคน อืม นี่คือแกะได้เลย เดี๋ยวขอ หาที่นั่งแกะก่อน ได้แล้วไปแกะกันเลย นี่นะทุกคน ยังจะไม่เข้ากล้อง อืม นี่ไง เขาทำมาแบบให้ดูอันหนึ่ง อืม อืมก็จะเป็นแว่นแบบนี้ เราสั่งมาประมาณสามอันนะจ๊ะนี่สาม อืม นี่ก็โดเรมอนแล้วก็ มิกกี้เมาส์เหมือนอันที่เขาประกอบมาให้ดูนะแล้วก็ลิง ประกอบให้ดูนะคะแกะออกนี่ แกะแล้ว มีมังคี ก็ ไม่ใช่นะเป็นเพื่อนของตัวมิกกี้เมาส์ กรอบโดเรมอนก่อนนะเดี๋ยวเก็บสองอันนี้ไว้ นี่นะ แกะไปเลย อืม เราก็ต้องแกะฟิล์มเพื่อความหัว มันจะมีรอยรอยอยู่ตรงนี้ พอเห็นตรงหัวมันใช่ไหมเราก็ต้องใช้นิ้วของผม แกะตรงนี้ แกะ แกะนี่ เลย อ่านี่นะคะก็เราก็ได้ทำการแกะฟิล์มเป็นที่เรียบร้อย อู้เหมือนใหม่เลย โอเค นะเดี๋ยวแกะไว้ อืม แกะไว้เลยนะคะ อืม อืม แข็งใจแท้ ใส่ลงไปตรงนี้นะให้มันตรงนี้ คน หมด นะแค่นี้ นะคะ ก็ก็ก็ยากมาก ก็ข้างในด้วย
โอ้ยอย่าเจ็บก้อยจัว เอาก็ปุ๋ยซ้ำแล้วก็ปุ๋ย
มันยากมากเลย ได้แล้วหนึ่งอันนะจ๊ะ ก็จะเจาะอีกอันหนึ่งด้วย
มันมีกินตาบอกเหมือนจะไปตักผ้าด้วย
ได้แล้วนะคะโดเรมอนหนึ่งอันเราใส่ให้ดู
เอ๊ะไม่เคยได้เหมือนกัน
นี่เลยนะคะก็จะเป็นแบบนี้เนี่ย แค่นี้นะคะถ้าใครอยาก สั่งนะคะ โทรมาได้เลยนะคะตามเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด นะคะถ้าใครอยากได้สั่งมาเลยมันมีหลายลายนะคะ บอกมาเดี๋ยวเรา โทรสั่งได้นะคะ บ๊ายบายทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
มาหาหูให้แก เดี๋ยวไม่กวางกวางย่ามานี่หรอก